คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหลายคน ถึงมีชีวิตที่ดูสงบ เรียบง่าย แต่ทรงพลังจนน่าประหลาดใจ เขาไม่ได้มีแค่connection ดี หรือเก่งเทคโนโลยีเท่านั้นนะครับ แต่เขามีสิ่งที่เรียกว่า กำแพงป้องกันภัย ที่คนทั่วไปมองไม่เห็น หลายคนพอได้ยินคำว่า ศีลห้าก็มักจะนึกถึงเรื่องการเข้าวัด หรือเรื่องของคนแก่ แต่เชื่อไหมครับว่า ในโลกยุค สองพันยี่สิบหก ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายนี้ ศีลห้านี่แหละ คือ High Level Strategy หรือกลยุทธ์ชั้นสูง ที่จะทำให้คุณสะสมความมั่งคั่งได้แบบเงียบเชียบ และตัดคู่แข่งหรือศัตรูออกไปจากชีวิต โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงสู้เลยสักนิด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเส้นทางแห่งพุทธะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ในบรรดาศีลทั้ง ห้า ข้อ มีข้อไหนบ้างที่เป็นขุมทรัพย์ และข้อไหนที่เป็นเกราะกันกระสุนให้กับชีวิตและธุรกิจของคุณ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่เป็นหัวใจของการสร้างเนื้อสร้างตัวครับ นั่นคือ ศีลข้อ สอง อทินนาทาน หลายคนเข้าใจแค่ว่า คือการไม่ขโมยของ แต่ในมิติของโลกปัจจุบัน มันคือการเคารพในกรรมสิทธิ์และเวลาครับ คนที่รวยเงียบและรวยนาน คือคนที่สะสมสิ่งที่แพงที่สุดในโลก นั่นคือ ความเชื่อใจ หรือ trust ครับ ในยุค digital asset แบบนี้ การไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ การไม่เอาเปรียบแรงงาน หรือแม้แต่การไม่ขโมยเวลาของคนอื่น ด้วยการรักษาคำพูดและตรงต่อเวลา สิ่งเหล่านี้คือการสร้างเครดิตที่ไม่มีวันล้มละลายครับ ลองสังเกตดูนะครับ ธุรกิจที่เน้นโกงภาษี หรือเอาเปรียบลูกค้า อาจจะรวยเร็วในตอนแรก แต่พวกเขามักจะลงท้ายด้วยการถูกฟ้องร้อง มีศัตรูรอบด้าน และนอนไม่หลับเพราะความระแวง แต่คนที่รักษาศีลข้อ สอง อย่างเคร่งครัด เขาจะเติบโตแบบออร์แกนิก ไร้คู่กรณี และที่สำคัญที่สุดคือ ต้นทุนทางคดีความของเขาเท่ากับศูนย์ครับ นี่แหละครับ คือการรวยแบบไร้ร่องรอยแต่ยั่งยืน ต่อมาคือศีลข้อ สี่ ครับ มุสาวาท ในมุมมองใหม่ มันคือการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา และมีประสิทธิภาพ ศัตรูในชีวิตเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เกิดจากการผิดคำพูด หรือการสื่อสารที่บิดเบือนครับ ในโลกที่deepfake และข่าวปลอมเกลื่อนเมือง ความจริงใจกลายเป็นสินค้าที่หายากและราคาแพงที่สุดครับ ถ้าคุณเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น ไม่สร้างภาพปลอมๆเพื่อลวงโลก คุณจะได้รับสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งคือ คุณไม่ต้องจำว่าเคยโกหกอะไรไว้บ้าง มันช่วยประหยัดพลังงานสมองของคุณไปได้มหาศาล เพื่อเอาไปใช้คิดเรื่องการทำเงินแทน คนที่มีวาจาสัตย์จะมีบารมีครับ เมื่อคุณพูดอะไรออกไป คนจะฟัง และคนจะเชื่อ ดีลธุรกิจราคาพันล้านบางครั้ง จบได้ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ เพราะคู่ค้าเขามั่นใจในตัวคุณ นี่คือวิธีที่ทำให้คุณไร้ศัตรู เพราะไม่มีใครรู้สึกว่าถูกคุณหลอกนั่นเองครับ หลายคนมองข้ามศีลข้อ สาม กาเม และข้อ หนึ่ง ปานา แต่ในเชิงกลยุทธ์สองข้อนี้คือการรักษาฐานที่มั่นครับ ศีลข้อ สาม ในยุคปัจจุบันคือการซื่อสัตย์ต่อคู่ครอง คุณรู้ไหมครับว่ามหาเศรษฐีหลายคนพังพินาศเพราะเรื่องชู้สาว การฟ้องหย่าครั้งเดียวอาจทำลายทรัพย์สินที่คุณสร้างมาทั้งชีวิต การรวยเงียบคือการมีครอบครัวที่เป็นลมใต้ปีก ไม่ใช่ไฟเผาบ้าน เมื่อบ้านสงบ คุณก็จะมีสมาธิในการสร้างตัวได้อย่างเต็มที่ ส่วนศีลข้อหนึ่งคือการมี empathy หรือความเมตตาครับ การไม่เบียดเบียน ไม่ใช้อำนาจกดขี่ลูกน้องหรือคู่ค้า จะทำให้คุณมีมิตรแท้ในยามวิกฤต คนที่รวยแล้วมีแต่คนสาปแช่ง กับคนที่รวยแล้วมีแต่คนอยากช่วยให้รวยยิ่งขึ้น คุณคิดว่าแบบไหนจะนอนหลับฝันดีกว่ากันครับ การไม่มีศัตรูคือลาภอันประเสริฐที่สุดของนักธุรกิจครับ ข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คือศีลข้อ ห้า ครับ สุราเมรัย ซึ่งผมอยากให้คุณมองว่ามันคือการขาดสติ ต่อให้คุณทำข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ มาดีแค่ไหน แต่ถ้าคุณขาดสติเพียงครั้งเดียว ไม่ว่าจะจากการมึนเมา หรือการใช้อารมณ์ชั่ววูบ คุณสามารถทำลายความมั่งคั่ง และมิตรภาพที่สร้างมา สิบ ปี ให้หายไปในคืนเดียวได้เลย ในการลงทุน สติคือเครื่องมือคุมความเสี่ยงที่ดีที่สุดครับ คนที่รวยเงียบที่สุด คือคนที่นิ่งที่สุดในสถานการณ์ที่คนอื่นกำลังสติแตก การไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งมึนเมาหรืออบายมุขทำให้สมองของคุณคมชัดอยู่เสมอ และนั่นคือข้อได้เปรียบที่คุณมีเหนือคนอื่นในตลาดครับ สรุปแล้ว ศีลห้าข้อไหนที่ทำให้คุณรวยเงียบและไร้ศัตรูมากที่สุด คำตอบคือมันทำงานร่วมกันเป็นระบบครับ แต่ถ้าให้เน้นในยุคนี้คือข้อ สอง และข้อ สี่ นั่นคือความซื่อสัตย์และการสื่อสารที่เป็นจริง สิ่งนี้จะสร้างทรัพย์สินที่เรียกว่า ชื่อเสียง ซึ่งเงินกี่ล้านก็ซื้อไม่ได้ การรักษาศีลไม่ใช่เรื่องของการเป็นคนดี เพื่อรอไปสวรรค์หลังความตายครับ แต่มันคือการ optimize ชีวิตในปัจจุบันของคุณ ให้มีเสียงรบกวนน้อยที่สุด มีศัตรูน้อยที่สุด เพื่อให้คุณได้ใช้ศักยภาพที่มี ไปสร้างความมั่งคั่งได้อย่างไร้ขีดจำกัด ลองสำรวจตัวเองดูครับว่า วันนี้คุณมีรูรั่วที่ข้อไหน เริ่มอุดรูรั่วนั้นทีละนิด แล้วคุณจะพบว่าความมั่งคั่งที่ไหลเข้ามา มันจะอยู่กับคุณนานกว่าที่เคยเป็นมาแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ครั้งหน้าจะพบกับหัวข้ออะไรนั้น ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ และขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ